ขนมจีนน้ำใสอู้ ที่รักน่ากินมาก ฝีมือสามีได้เนี่ยพี่น้องจ๋า หิวเลย อยากกินไงแล้วให้ผัวเฮ็ดให้กิน น้ำใส ของคนภาคเหนือ นี่เครื่องเคียง เครื่องเคียง ขนมจีนอยู่นี่ น้องดู จัดไปจุดจวดไปเนี่ย
ได้เลือดมันสินัว
ขนมจีนน้ำใสผัวสีฝีมือไงฝีมือสุดหล่อของเมีย
ข่อยสิได้ใส่อยู่น้ำ
แซ่บแล้ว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 
แซ่บอยู่
เอาไปปรุงมา
ตายอยู่แล้ว
ปรุงเหมือนก๋วยเตี๋ยว
อืม มันกินกับส้มเหรอแซ่บแซ่บอยู่ เอาวิตามินซีก่อน
มะเขือนี่แหละครับ
ต้องใส่น้ำปลาเพิ่มไหมอ่ะ
อืม
มันลงบักหลายหนูหันเขาก็คนบ่กินส้มไง
แซ่บ
แซ่บอยู่
แซ่บแล้วต้องจ้ำตามน้ำ
อืม
ปรุงคือก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ
เอาไม่กินกินแล้วเนี่ยอร่อย แล้วเจ้าใส่อะไรมั่งอ่ะในอย่างเงี้ยก็ทำก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ปกติมันกินจืดไง
เคี่ยวมานิดนึง
ต้องใส่ปลาร้าด้วยทำไม่มีกลิ่นเลยวะ
เคี่ยวมา
เหรอ
มันใส่แค่ซ้อนเดียวเนื้อปลาแดกน่ะ
เอออร่อยอยู่นะ
ต้องปรุงมันจังแซ่บปรุงคือก๋วยเตี๋ยวนี่ล่ะ
เออคือก๋วยเตี๋ยวอ่ะเขาบ่เคยกินจังซี่นะเขาเคยกินแต่เส้นก๋วยเตี๋ยวไง
แต่ว่ามันก็เป็นเส้นข้าวปุ้นซื่อๆ
อืม อ๋อเหรอ ค่อยก็เข้าใจว่าเมืองเหนือเขากินแต่น้ำเงี้ยวกันทุกบ้าน
เขากินแต่ น้ำนี้
อันนี้สูตรเฉพาะของจังหวัดแพร่
ถ้าเขาใส่เงี้ยวเขาก็ใส่ดอกงิ้วเฉย
อืม
แล้วก็บีบมะนาวใส่ นี่น้ำลายไหลพี่น้องหิวข้าว แซ่บบ่แซ่บนี่สิตีคนเฮ็ดนะ
ๆใส่ก็กินบ่ใส่ก็กินคือเก่า
บ่แซ่บก็ปรุงคือก๋วยเตี๋ยวนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
เออปรุงตรงปรุงก็ก๋วยเตี๋ยวมันบอกอ๋อเขาบีบมะนาวสด
พริกเผ็ดแห้ง
<laughs>
พริกกะเหรี่ยง
ตำสดเนาะเฮ็ดจั่งใด
อืม
ปิดไฟแล้วบ่
สีสัน
ได้อยู่ ได้อยู่บ่
มันต้องมีเลือดคือว่าจี
ไม่ถ้ามันมีเลือดมันจะหวานเลือดออกมา
มันจะนัวกว่านี้
น้ำเลือด
หายากอยู่เลือด
ร้านจีนมีตลอด
แต่ว่าบางเทื่อก็เห็นมีมาอยู่เห็นแต่เขาขายในตู้ดอกว่า
จีนเซินเจิ้นบ่ โอ้ย
ปรุงคือก๋วยเตี๋ยวเจ้าก็ปรุงแบบก๋วยเตี๋ยวนั่นเจ้
ฮะอะไรก็อ่ะ
เจ้าก็ปรุงคือก๋วยเตี๋ยวนั่น
เออโอเคจะได้ใส่น้ำตาลนำ
เผ็ดเด้อพริก พริกเผ็ดเด้อ
พอดีน่ะ
ตำเมื่อกี้นี้